ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ชมและมาดู ไวน์ของผมที่มีอยู่นะฮะ ไวน์ขวดนี้นะฮะผมเองก็ไม่รู้ว่าชื่อมันชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ เพราะที่ผมซื้อมาเนี่ยมันนานแล้ว ทีนี้ผมจะ ฝากถาม ใครที่เป็นคอไวน์ทั้งหลายนะฮะว่าขวดนี้เนี่ยมันชื่อ ว่าไวน์เนี่ยมันชื่อว่าอะไร แล้วก็เป็นของที่ผลิตมาจากปีไหน จากประเทศอะไรเงี้ยประมาณนี้นะฮะ ครับอันนี้ด้านหน้าของขวดไวน์นะฮะ ตรงนี้จะเป็นชื่อของขวดไวน์เนี่ย ชื่อยี่ห้อเนี่ย มันหลุดไปแล้วเพราะว่ามันนานตรงนี้ก็จะเป็นป้ายราคานะฮะ ราคาผมก็จำไม่ได้ว่าผมซื้อมาเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กัน นี่นะฮะจะมีใบ ภาษีอากรเรียบร้อยนะเนี่ยแต่มันขาดหายไปแล้ว เรามาดูด้านนี้กัน นี่นะนี่อีกด้านหนึ่ง นี่ครับที่ตัวแทนจำหน่ายเนี่ย เขาจะมีป้ายเหลือไว้แค่นี้ คือมันหายไปแล้ว ทีนี้ผมจะถามคอไวน์ทั้งหลายนะฮะว่า ไอ้ไวน์ขวดนี้นี่ตอนนี้มันราคาเท่าไหร่ แต่ผมซื้อมาตอนนั้นผมจำได้ว่าราคาอยู่ที่175 บาท ขวดนี้ผมซื้อมาประมาณปี 2523 นะฮะ ตอนนี้ปี 2565 ระยะเวลาของขวดไวน์ขวดนี้เนี่ยที่มาอยู่กับผมเนี่ย ประมาณ 42 ปีนะขวดนี้อายุ 42 ปีแล้วนะ เนี่ยเรามาสังเกตดูเนี่ยตรงนี้ อันนี้75 15 เซลลิลิตรอะไรเนี่ย11 ดีกรีนะฮะอันนี้11 ดีกรี อันนี้ ครับ นี่ระยะเวลาเนี่ยประมาณ 42 ปีแล้วนะฮะ ที่ผมเก็บไว้เนี่ย ขวดนี้เขาให้ราคามาแล้วนะแต่ผมไม่ขาย เพราะผมอยาก อนุรักษ์เอาไว้นะ เหมือนสะสมเอาไว้ดู นะว่า เขาว่าไวน์นี่ยิ่งเก็บไว้นาน รสชาติยิ่งดีนะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเพราะเราก็ ไม่เคยกินไม่ได้ไม่คอไวน์ถึงขนาดนั้น ทีนี้ฝากรบกวนถาม คอไวน์ที่บ้านเราชอบกินไวน์มาอะไรมาระยะเวลานานๆเนี่ย ผมอยากถามว่า ขวดนี้ตอนนี้มันราคาเท่าไหร่ และยี่ห้อมันยี่ห้ออะไรนะ ครับ ประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะเนี่ย ขวดมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ครับ นี่นะ หลักฐานอย่างอื่นไม่มีแล้วนะฮะไม่มีให้เห็นแล้ว มีอยู่ประมาณนี้ <laughs> ครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อจะมีสิ่งดีๆมาเสนอ แนะให้เราได้รู้ ได้เห็นกัน ว่าตอนนี้สิ่งที่ อยู่ในมือเราเนี่ยสิ่งที่มันอายุนานๆแรงต่างที่เขาว่าดีเนี่ยมันก็ยังพอมีหลงเหลืออยู่ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ ครับสวัสดีครับ